ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว เต็ปในช่อง Teppy channel นะครับ วันนี้เราจะมาให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่า ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวให้ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรมันจะเป็นเหมือนแบบเป็น choice แต่ละข้อ choice นะครับว่ามันมีเกมอะไรบ้างแล้วก็อยากท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบ้างแต่ถ้ามีอันไหนที่แบบว่าท่านผู้ชมไม่นั้นเลยเนี่ย ไม่ค่อยสนใจเลยก็สามารถลงความคิดเห็นมาได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันท่าอะไรของผมเนี่ย What the fuck โอ้โหท่าอะไรอีกเนี่ยท่าอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ไปดู intro ไปดู intro ก่อนนะจ๊ะ ไปดูด้วยไปเลย
遥か未来へ今駆け出したんだ。奈良見の上空すべて越えて。
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครไม่ถูกใจสักอย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้เล่นเกมอะไร ก็เกมบางเกมผมก็นึกมานะครับ ว่ามีเกมอะไร แต่ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า Teppy channel นะน่าจะรู้อยู่แล้วแหละแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือถ้าใครชอบเกมอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ผมลงนะครับ หรือว่าที่อยู่ใน choice พวกเมื่อกี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ